สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชีวิตติดซีรีส์ คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์จีนที่มีชื่อเรื่องว่า Oh My Emperor ฮ่องเต้ที่รัก ซึ่งเป็นเรื่องราวของนางเอกที่หลุดเข้าไปในอีกโลกหนึ่ง และได้พบกับพระเอกที่หน้าเหมือนนักร้องที่เธอชอบ และเธอยังได้พบความลับของตัวเอง เรื่องราวจะสนุกขนาดไหนไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ลัวเฟยเฟยซึ่งเป็นนางเอกของเรื่อง เธอเป็นพยาบาลฝึกงานอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ ขณะที่กำลังเข้าเวร เธอถูกเรียกตัวให้ไปทำแผลให้คนไข้สำคัญ ด้วยความวังเวงของบรรยากาศทำให้เธอเข้าใจผิด คิดว่ามือของคนไข้คือมือของผีที่เธอมโนขึ้น เธอจึงจับเขาทุ่มอย่างแรง แต่แล้วเธอก็ได้พบว่า ผีทิพย์ที่เธอเพิ่งจับทุ่มก็คือเจียเฉิง ซึ่งเป็นนักร้องชื่อดังที่มีแฟนคลับอยู่มากมาย นางเอกช็อกมากและรีบออกจากห้องเพื่อไปแต่งตัวใหม่ เธอพยายามเก๊กสวยแต่กลับสะดุดล้มจนหน้าทิ่มลงพื้น เจียเฉิงจึงยื่นมือให้เธอจับ ซึ่งนางเอกก็แอบกรีดในใจที่ได้จับมือนักร้องดังอย่างเขา นางเอกทำแผลให้และขอโทษที่เข้าใจผิด ทั้งคู่คุยกันจนได้รู้ว่า นางเอกเป็นถึงหัวหน้ากลุ่มแฟนคลับ เขาจึงให้บัตร วี ไอ พี กับเธอ ซึ่งเป็นบัตรคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นในเย็นนี้ และก่อนไปเขายังหันมาบอกว่า เย็นนี้เจอกัน นางเอกดีใจมาก เธอรีบเก็บข้าวของและออกจากโรงพยาบาล ด้วยความรีบร้อน เธอชนเข้ากับผู้ชายคนหนึ่ง โดยไม่ทันได้สังเกตว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เธอก้มเก็บของและออกมาเรียกรถแท็กซี่ โดยในวิทยุบอกว่า คืนนี้เวลาสองทุ่มจะเกิดฝนดาวตกจากกลุ่มดาวคนแบกงู ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบหนึ่งร้อยปี ขณะที่กำลังเดินทาง อยู่ๆก็มีจักรยานตัดหน้ารถ คนขับแท็กซี่จึงพาคนเจ็บไปและทิ้งนางเอกไว้กลางทาง นางเอกจึงต้องปั่นจักรยานไปแทน และเมื่อถึงเวลาสองทุ่มได้เกิดฝนดาวตกขึ้น ในจังหวะนั้นนางเอกเกิดอุบัติเหตุจนเธอสลบไป ทำให้ดวงวิญญาณของเธอได้หลุดออกจากร่างและข้ามมิติมายังอีกโลกหนึ่ง ที่โลกคู่ขนานฮ่องเต้และเหล่าขุนนางกำลังเล่นลูกหนังในสระน้ำ โดยฮ่องเต้ซึ่งก็คือพระเอกของเรื่อง มีหน้าตาคล้ายกับเจียเฉิง นักร้องซุปตาในโลกปัจจุบันราวกับเป็นคนคนเดียวกัน ซึ่งฮ่องเต้และเหล่าขุนนางคือผู้นำของสิบสองราศี โดยแต่ละราศีมีพลังวิเศษที่แตกต่างกัน ขณะที่เล่นลูกหนัง พระเอกทำลูกพลาดมาโดนแก้วชาของอ๋องม่อหราน ท่านอ๋องเก็บลูกหนังและบังเอิญได้เห็นดาวตก ซึ่งก็คือดวงวิญญาณของนางเอก ทำให้เขาเห็นนิมิตถึงเรื่องราวระหว่างเขากับเธอ ท่านอ๋องนิ่งไปและโยนลูกหนังคืนพระเอก พระเอกตามไปเก็บลูก แต่สิ่งที่เขานำขึ้นมากลับกลายเป็นนางเอกที่ตกลงมาในสระน้ำ เมื่อเธอเห็นหน้าเขาก็คิดว่าเขาคือเจียเฉิง เธอกอดเขาร้องไห้และยังใช้ขาเกี่ยวเอวเขา พระเอกตกใจมากจึงจับเธอทุ่มลงน้ำจนนางเอกสลบไป เหล่าขุนนางพากันวิพากษ์วิจารณ์เธอที่การแต่งตัวแปลกประหลาดโชว์เนื้อหนังมากเกินไปและถามพระเอกว่าควรจัดการยังไงพระเอกตอบโดยไม่คิดว่าให้นำไปประหารแต่ท่านอ๋องห้ามไว้และให้นำตัวกลับไป ซึ่งพระเอกก็ไม่ยอมและตำหนิที่ท่านอ๋องก้าวก่ายท่านอ๋องจึงบอกว่า นางเอกเป็นนางรำในจวนเขาและถ้านางก่อเรื่องอีกเขาจะเป็นคนจัดการเองดูเหมือนว่าท่านอ๋องซึ่งก็คือเสด็จอาของพระเอกกับพระเอกซึ่งเป็นฮ่องเต้ไม่ค่อยลงรอยกันนักพระเอกไม่ยอมเพราะคิดว่านางเอกน่าสงสัยอาจเป็นนักฆ่าปลอมตัวมาแต่ท่านอ๋องใช้ทหารใต้ปกครองมาขู่ก่อนที่เรื่องราวจะบานปลายท่านอ๋องก็ตัดบททูลลาพระเอกได้แต่ตะโกนไล่หลังว่าหากมีครั้งหน้าอีกนางจะไม่โชคดีแบบนี้ คืนนั้นพระเอกนึกถึงนางเอกที่เธอมาใกล้ชิดเขาจนเลือดกำเดาไหลออกมาพวกขุนนางต่างตกใจและจะไปตามหมอหลวงแต่พระเอกห้ามไว้และให้เหล่าขุนนางไปตามสืบเรื่องของนางเอกโดยขุนนางที่พระเอกให้ไปสะกดรอยตามก็คือใต้เท้าฝางซึ่งเป็นเจ้าราศีพิจิก ด้านนางเอกเมื่อฟื้นขึ้นมาเธอตกใจมากว่าตัวเองมาอยู่ที่ไหนสาวใช้บอกว่าที่นี่คือแคว้นจักรราศีและตำหนักนี้คือวังของท่านอ๋องแต่นางเอกกลับคิดว่าเธอถูกแอบถ่ายจากรายการเรียลลิตี้โชว์นางเอกถามสาวใช้ว่ากระเป๋าเธออยู่ไหนเมื่อสาวใช้นำของมาให้เธอรีบหยิบที่ช็อตไฟฟ้าและใช้มันคูสาวใช้เพื่อวิ่งหนีออกมาพวกสาวใช้วิ่งตามเธอด้วยความวุ่นวายจังหวะนั้นเธอปัดมือบ่าวคนหนึ่งจนกระถางต้นไม้ลอยใส่ใต้เท้าฝางที่มาตามสืบเรื่องเธอใต้เท้าฝางจึงใช้พลังวิเศษสร้างเกราะป้องกันแต่กระถางกลับโดนหัวเขาเข้าเต็มๆใต้เท้างงมากเพราะเขาเป็นเจ้าราศีพิจิกและมีพลังวิเศษคือสามารถสร้างเกราะป้องกันเขาแทบไม่อยากเชื่อจึงบอกให้นางเอกทุ่มกระถางใส่อีกครั้งซึ่งใต้เท้าก็ใช้พลังวิเศษอีกแต่กลับถูกนางเอกทุ่มใส่จนล้มลง ทันใดนั้นอ๋องม่อหลานก็เข้ามาเขาจึงให้ตามคนมาทำแผลและเรียกนางเอกไปคุยส่วนตัวท่านอ๋องถามชื่อเธอเธอถามเขากลับว่าในตอนนี้คือราชวงศ์อะไรแต่ท่านอ๋องไม่เข้าใจในความหมายเธอคิดว่าเขาพูดจาไม่รู้เรื่องจึงเดินหนีออกมาแต่ท่านอ๋องเรียกเธอไว้และนำอาหารมาล่อเขาปล่อยให้เธอกินอาหารและออกมาคุยกับขุนนางคนสนิทเขาบอกว่าที่เขาช่วยเธอไว้เพราะเธอคือผู้หญิงในคำทำนายโดยดวงชะตาของเธอมีความสัมพันธ์กับแคว้นจักรราศี ด้านใต้เท้าฝางเขามารายงานพระเอกว่าแผนการไม่สำเร็จเพราะเมื่อเข้าใกล้นางเอกทำให้พลังวิเศษใช้ไม่ได้ซึ่งพระเอกก็ไม่ต่อว่าและให้กลับไปรักษาตัวเมื่อแผนการแรกไม่ได้ผลพระเอกจึงส่งขุนนางคนใหม่ไปเขาคนนี้มีชื่อว่าอูเฉิน ตัดภาพมาที่นางเอกขณะที่กินอาหารอย่างเมามันเธอจับได้ว่ามีเด็กหญิงคนหนึ่งขโมยอาหารของเธอไปเธอวิ่งไล่จับเด็กคนนั้นจนได้พบกับทางลับที่ออกมานอกวังแต่เธอมุดออกไปไม่ได้เพราะกินเยอะจนเกินไปและเด็กคนนั้นมีชาวบ้านมารอรับเมื่อท่านอ๋องเห็นเธอติดอยู่จึงให้แม่ทัพชูไปช่วยจัดการซึ่งแม่ทัพก็เข้าไปถีบนางเอกจนเธอหลุดออกไปได้นางเอกโวยวายเสียงดังว่าใครกันที่บังอาจถีบก้นเธอเมื่อไม่มีเสียงตอบรับเธอจึงเดินออกมาเพื่อสำรวจรอบๆเมืองนางเอกเดินมาที่ตลาดและบังเอิญได้รู้ว่าพวกราศีคนแบกงูล้วนเป็นพวกอับโชคและส่วนใหญ่ต้องมาเป็นขอทาน ที่วังหลวงเสด็จย่าของพระเอกซึ่งก็คือไทเฮา นางพยายามหาคู่ให้พระเอกโดยให้อภิเษกกับหญิงสาวที่มีชื่อว่าเยี่ยนหรานแต่พระเอกก็มีท่าทีไม่อยากแต่งและในวันนี้เป็นวันฤกษ์ดาวเสาร์มงคลซึ่งหนุ่มสาวจะมอบถุงกำยานเพื่อแสดงความรักไทเฮาจึงให้พระเอกและเยี่ยนหลานคุยกันตามลำพัง ด้านนางเอกเธอพยายามเข้าวังหลวงเพื่อไปหาพระเอกแต่ถูกทหารเฝ้าวังลากตัวออกมาเธออารมณ์เสียมากจึงเดินกลับมาที่ตลาดและบังเอิญชนเข้ากับชายคนหนึ่งที่กำลังวิ่งหนีสาวๆอยู่โดยเขาลืมไปว่าวันนี้คือวันฤกษ์มงคลจึงเผลอรับถุงกำยานของสาวๆพวกเธอจึงพากันวิ่งตามเพื่อให้เขามาแต่งงานด้วย นางเอกมองตามพวกเขาไปทำให้จับได้ว่ามีคนคอยสะกดรอยตามซึ่งคือคนของพระเอกเธอคิดว่าเขาเป็นพวกโรคจิตจึงรีบหนีออกมา ท่านอู่ตามนางเอกไปแต่แม่ทัพฉู่เข้ามาพอดีซึ่งแม่ทัพก็มาตามนางเอกเช่นกันและดูเหมือนว่าท่านอู่แอบชอบแม่ทัพอยู่เขาเรียกเธอว่าจอมพลังแต่โดนเธอตวาดว่าห้ามเรียกแบบนี้แม่ทัพอารมณ์เสียและออกตามหานางเอกต่อ ด้านชายที่วิ่งหนีสาวเขาวิ่งหนีไม่ไหวจึงใช้พลังแยกร่างและตัวจริงเข้าไปแอบในตู้ทำให้บังเอิญเจอกับนางเอกที่มาซ่อนในนี้เช่นกันทั้งคู่ได้พูดคุยและต่างรู้สึกถูกชะตา นางเอกคิดแผนการออกจึงให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้ากับเธอ และแล้วแผนการก็สำเร็จเมื่อแม่ทัพกับท่านอูเห็นคนใส่เสื้อผ้าเหมือนนางเอกจึงวิ่งมาจับตัวแต่กลับได้พบว่าเขาคือเปยถังถังซึ่งเป็นน้องชายของพระเอกโดยพระเอกซึ่งก็คือฮ่องเต้มีชื่อจริงว่าเปยถังอี้และท่านอ๋องซึ่งก็คือเสด็จอามีชื่อจริงว่าเปยถังม่อหราน องค์ชายยังเป็นเจ้าราศีมีนที่มีพลังวิเศษคือวิชาแยกร่างองค์ชายเดินจากไปทิ้งให้ทั้งสองยืนงงที่เขาแต่งตัวแบบนี้ คืนนั้นนางเอกมานอนค้างที่โรงเตี๊ยม ซึ่งเฒ่าแก่ได้สังเกตเห็นว่านางเอกสวมชุดเชื้อพระวงศ์แต่ไม่พอดีตัว เขาสงสัยว่าเธอเป็นโจรสาวที่ปลอมตัวมา จึงจะไปแจ้งทางการซึ่งก็คือแม่ทัพชู เช้าวันต่อมาแม่ทัพชูมาที่โรงเตี๊ยม และได้เจอกับท่านอูที่คอยเฝ้าอยู่แถวนั้น ท่านอูรีบเข้าไปตอแยและยังชมว่านางสวย แม่ทัพเดินหนีแต่บังเอิญสะดุดล้ม ทันใดนั้นท่านอูก็มารับไว้ได้ทัน แต่มือของเขาดันจับเข้าที่หน้าอกของเธอ แม่ทัพโมโหมากจึงรีบไล่ซ้อมเขา ด้านนางเอกเธอสังเกตเห็นว่าบริเวณวังหลวงมีแม่น้ำล้อมรอบอยู่ เธอจึงคิดแผนการดีๆออก นางเอกออกอุบายใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ เธอหลอกล่อผู้ชายสองคนให้เข้ามาที่ห้อง และใช้ผ้าโรยตัวเพื่อปล่อยเธอลงน้ำ เมื่อแม่ทัพกับท่านอู่มาถึงจึงไม่เจอเธอแล้ว นางเอกว่ายน้ำเข้าวังและตามหาตำหนักฮ่องเต้ เธอต้องแอบทหารยามจึงเข้าไปซ่อนในห้องห้องหนึ่ง แต่ห้องนั้นดันเป็นห้องของพระเอก เมื่อเขาเข้ามาเธอจึงรีบวิ่งไปแอบ แต่พระเอกเห็นปลายชุดจึงคิดว่าเธอคือองค์ชาย พระเอกระบายว่าพักหลังนี้ท่านอ๋องมีท่าทีกระด้างกระเดื่อง และยังคุมอำนาจทหารไป เหลือเพียงองค์ชายที่เขายังไว้ใจได้ จังหวะนั้นองค์ชายเข้ามาพอดี พระเอกจึงจับได้ว่าคนที่แอบอยู่ก็คือนางเอก องค์ชายบอกเธอว่า พระเอกคือเสด็จพี่ของเขาและเป็นฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน ซึ่งแน่นอนว่าการลงโทษของพระเอกคือให้ลากเธอไปตัดหัว นางเอกโมโหจึงเข้าไปต่อว่าพระเอก เธอคิดว่าเขาคือนักร้องซุปตาที่เธอเคยทำแผลให้ องค์ชายตกใจมากที่เสด็จพี่ได้รับบาดเจ็บ จึงรีบถามเขาด้วยความเป็นห่วง ส่วนนางเอกก็ยังต่อว่าพระเอกต่อ ทั้งคู่คาดคันเขาด้วยความวุ่นวาย พระเอกหนวกหูจึงสั่งให้ทั้งคู่หยุดพูด นางเอกเห็นเขาไม่รู้เรื่องจึงใช้ท่าไม้ตายเพื่อให้เขาจำเธอได้ เธอยืนเต้นและร้องเพลงฮิตของนักร้องซุปตา จนองค์ชายและพวกทหารต่างโยกหัวไปตามเธอ นางเอกเต้นจนจบเพลง แต่พระเอกให้เอาตัวเธอออกไป นางเอกถูกพามาขังคุก และได้พบกับชาวราศีคนแบกงูที่กำลังคลุ้มคลั่งและเข้ามากัดพวกทหาร เมื่อเธอเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปช่วย โดยใช้ที่ช็อตไฟฟ้าจี้ไปที่ชายคนนั้น ทำให้ทหารทั้งหมดถูกไฟช็อตจนควันออกปาก วันต่อมาเมื่อท่านอ๋องรู้เรื่องจึงมาเข้าเฝ้าพระเอกเพื่อให้ปล่อยตัวนางเอก ซึ่งพระเอกย่อมไม่ยอมอยู่แล้ว สองอาหลานเชื่อเฉือนกัน และท่านอ๋องยังนั่งเทียบบัลลังก์อย่างท้าทาย สำหรับตอนที่สามก็จบลงเพียงเท่านี้ เหตุการณ์วุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้น เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามได้ที่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ